เฉาก๊วยชากังราว มากินกันเลย เราไม่รู้นะว่าเราอะเคยกินเฉาก๊วยชากังราวหรือเปล่า แต่จำไม่ได้เลย แต่พูดเลยนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เยอะไปปะวะ ไม่มีใครไม่รู้จักเฉาก๊วยชากังราว เพราะว่ามีแต่คนพูดกันแบบมันฮิตมากอะ อย่างเรานะคะก็คือเคยได้ยินชื่อบ่อยมาก แต่ถามว่าเคยกินไหมจำไม่ได้ว่าเคยกินไหม ก็เดี๋ยวมาลองกันนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ขอบอกก่อนนะคะว่าเราอะชอบเฉาก๊วยที่มันเนื้อหนึบหนึบหนับหนับกัดแล้วไม่ขาดเลยจะมีความแบบกรุบกรุบมาลอง มันได้ อร่อยนะคะใช้ได้ เราว่าเราน่าจะโดนหลอกซื้อมานะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราซื้อมาถุงละ20ใช่ปะแต่เพื่อนเราบอกว่า อันเนี้ยเขาขายกันถุงละ10 บาท คือมันไม่ใช่หลอกซื้อหรอกแต่ว่า มันเหมือนเขารับมาขายต่ออีกทอดนึงแล้วคือเราอะก็อยากกินก็เลยสั่ง ความจริงเราอะไม่ได้อยากกิน แต่คนที่อยากกินอะคือพี่ไม้แล้วคือพี่ไม้อะบ่นตั้งนานแล้วว่าอยากกินเฉาก๊วย แล้วก็วันก่อนอะเราก็เห็นว่ามีคนหนึ่งอะมาขายเฉาก๊วย แล้วก็เลยกดซื้อไปให้พี่ไม้เพราะว่าพี่ไม้บ่นว่าอยากกินแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ส่วนเราก็เลยซื้อมาลองกินเองด้วยนะคะ อร่อยดีนะ อร่อยมาก คือเฉาก๊วยอะมันไม่ได้มีมูลค่าแบบมากเลยเว้ย มันแค่ราคาแค่20 บาท แต่คือมันแบบรู้สึกดีกับเรามาก เพราะว่าตอนที่เราสั่งใช่ปะคือเราอะนึกถึงว่าแบบอยากให้พี่ไม้ได้กินเฉาก๊วยที่พี่ไม้อยากกินมานานแล้ว เหมือนแบบเขาได้กินสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็มีคนสนใจในคำพูดเขาอะคือสมมติเราไปเจออะไรอย่างงี้ที่แบบมีคนนึงชอบแล้วก็แบบซื้อมาแล้วก็นึกถึงเขาแล้วก็ให้เขาอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ดีมาก มันแบบดีต่อใจเรามากๆเลยนะคะ